Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. Uh.
สวัสดีครับผมบีมอเตอร์ครับ วันนี้เรามาดูโซนิกปัญหาการของมันคือการติดยาก ติดยากสตาร์ทยาก เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ออก ออกตัวไม่ดี รถน่าจะหลายปีแล้วครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนคาบูมา ทีนี้ปัญหาเรามาสังเกตอาการตอนนี้ปัญหาคือมันไม่น่าจะเป็นที่คาบูนะครับ มันน่าจะเป็นที่แรงอัดแล้วก็พวกวาล์วพวกนี้มันใช้สูญญากาศ ใช้แรงดูดในการปิดเปิด แผ่นไดอะแฟรมของลูกชักคาบูนะ บางทีพวกนี้ถ้ามันแรงอัดมันไม่ดี มันก็มีปัญหาได้ครับ วันนี้เรามาแนะนำวิชามารของช่างบ้านๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามกัน ครับหลังจากที่เราได้คาบูแดดมาแล้วนะครับ เราก็มาทำการใส่คาบูแดดมันจะใส่หลวมหน่อย คอรีดของโซนิกมันจะโตกว่า มันจะมีปลอกที่มันขยายขายอยู่ครับ เราซื้อปลอกตัวนั้นมาใส่สวมเข้าไป มันก็จะแน่นพอดีคาบูแดดครับ คาบูแดดหน้าที่การทำงานของมันคือการ ดึง ดึงลูกชักขึ้นเพื่อจะเปิดน้ำมัน ให้น้ำมันถูกดูดเข้าไปพร้อมอากาศ เข้าไปในห้องเผาไหม้ มันดีไหมสำหรับการมาแปลงใส่แทนคาบูเดิมโซนิก โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันดีนะครับ แต่ทางเทคนิคช่างผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอันเดิมมันจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ถ้าตามงบประมาณของลูกค้าหรือว่าลูกค้าไม่อยากทำเครื่อง หรือว่าเครื่องที่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันน่าจะไปได้ไปได้โดยความคิดของช่างแล้วเราก็อาจจะแนะนำให้เขาเปลี่ยนเป็นคาบูแดดไป บางทีมันอาจจะจบกว่าที่เราไปเปลี่ยนคาบูของโซนิกเดิมๆแต่เทียมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย อีกทางเลือกหนึ่งของ วิชามารที่ <laughs> ผมผมทำกันอยู่ ช่างบ้านๆมันก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาบูนี้ใส่ให้เข้าไป อัตราการกินน้ำมันมันมีแน่นอนครับ แต่อยู่คือเรารับได้ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันดูแล้วเดี๋ยวเราจะลอง ติดและจูนกันดูครับว่ามันจะเข้ากับเครื่องเดิมเดิมแล้วก็ที่ แรงอัดค่อนข้างน้อยแต่ยังไม่ถึงกับหลวมมาก เรียบร้อยครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ